มื้อนี้พามาเบิ่งไม้พี่น้อง
สวยงาม
เพื่อพี่น้องได้โชคได้ลาภ
อลังการงานสร้างนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่น่าจะเป็นการเอามาถวายนะคะ หรือจั่งใดจั่งหนึ่งนะ สิริพรก็บ่แน่ใจนะคะ ซึ่งเพิ่นอาจจะเอาไปลงไม้ เพื่อเอาไปเจียให้มันงามเนาะพี่น้องนะ มาเฮ็ดเสา มาเฮ็ดบันไดจั่งซี้พี่น้อง โอ้ สวยงาม ไม้พุ้นน่ะ ไม้พี่น้อง ใหญ่อีหลี เพิ่นสิเอาขึ้นรถหรือเพิ่นสิเอาลงรถ อันนี้ก็รอเบิ่งค่ะพี่น้อง ว่าจะเอาลงรถหรือจะเอาขึ้นรถนะคะ สถานที่บรรยากาศนะคะ
บางคนก็มาถูแป้งนะพี่น้องครับ
บางคนก็มีการมาถูแป้งขอโตเด็ดโตดี
บางคนมาถูแป้งนะพี่น้อง ลงแป้งแล้วก็มี
นี่ค่ะ
โดยเฉพาะไม้ตะเคียนต้นนี้ครับพี่น้องครับ
อ๋อ นี่ไม้ตะเคียนเหรอ
แม่น ญาติโยมเอาแป้งมาทาขาวเบิด <laughs> มีฮอดน้ำแดงบาดนี่ พี่น้องครับ
มีน้ำแดง มีฮอดธูปฮอดเทียน
เป็นไม้ตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ
สวยงามอลังการงานสร้างเช่นเคยค่ะทุกคน